คำที่มีรอเรือควบ
คำที่มีรอเรือควบ
ออกเสียง
ออกเสียง
กล้ำทั้งตัวหน้า
กล้ำทั้งตัวหน้า
และตัวรอเรือ
และตัวรอเรือ
กาบ
กาบ
กราบ
กราบ
ไก
ไก
ไกร
ไก
ขุ
ขุ
ครุ
ขรุ
ขะ
ขระ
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 คู
คู
ครู
ครู
ไค
ใคร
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 ตี
ตี
ตรี
ตรี
ตา
ตา
ตรา
ตา
โปย
โปย
โปรย
โปรย
แปง
แปรง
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 แพ
แพ
แพร
แพร
เพาะ
เพาะ
เพราะ
เพราะ
คำที่มีรอเรือควบ
คำที่มีรอเรือควบ
ผันเหมือนตัวนำ
ผันเหมือนตัวนำ
ไค
ไข่
ไข้
ไข้
ไข
ไข
คู
คู
คู่
คู่
ขู
คู
ใคร
ใคร
ใคร่
ใคร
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 ครู
ครู
ครู่
ครู่
ครู
ครู
กร
ก่อน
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 ก้อน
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 ก่อน
ก่อน
กรอน
กรอน
กร่อน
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 ฝึกอ่าน
ฝึกอ่าน
ตะไคร้
ตะไคร้
ในครัว
ในครัว
ชั่วครู่
ชั่วครู่
ครูใหญ่
ครูใหญ่
ไหว้พระ
ไหว้พระ
พูดเพราะ
พูดเพราะ
เสื้อแพร
เสื้อแพร
มะพร้าว
มะพร้าว
ตีเกราะ
ตีเกราะ
มะกรูด
มะกรูด
กราบไหว้
กราบไหว้
เกรงใจ
เกรงใจ
ไม้ตรี
ไม้ตรี
เป่าแตร
เป่าแตร
เปื้อนเปรอะ
เปื้อนเปรอะ
เปรียบเทียบ
เปรียบเทียบ
ตะกร้อ
ตะกร้อ
ตะกร้า
ตะกร้า
ขรุขระ
ขรุขระ
หน้าขรึม
หน้าขรึม